สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ บ่ายวันนี้ค่ะ พบกันเช่นเคยกับดิฉันนิตยาดวงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมหารือกับผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับการพัฒนาและทิศทางของมหาวิทยาลัย รวมทั้งกำชับดูแลความเคลื่อนไหวของนักศึกษา ให้เป็นไปตามหลักประชาธิปไตยค่ะ ศาสตราจารย์พิเศษ ดรอเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้กล่าวว่า รัฐบาลไม่ปิดกั้นการชุมนุม ไม่ขัดข้องในการแสดงความเห็นทางการเมืองของนักศึกษาและประชาชน แต่ทั้งนี้ต้องไม่จับจ้วงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ขอให้มหาวิทยาลัยเคร่งครัดในเรื่องนี้ ผู้บริหารทุกมหาวิทยาลัยต้องร่วมกันรับผิดชอบหากเกิดเหตุต้องตระหนักว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเสาหลักของประเทศ เป็นศูนย์รวมจิตใจของบ้านเมือง ส่วนในการชุมนุมขอความร่วมมือ หนึ่ง มหาวิทยาลัยไม่ควรอนุญาตให้คนนอกเข้าไปใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยชุมนุมเคลื่อนไหวทางการเมือง สอง การชุมนุมให้เป็นเฉพาะนิสิตนักศึกษาในสถาบันนั้นๆ และ สาม ห้ามไม่ให้มีอาวุธ ควรให้รอปอภอตรวจบัตรตรวจอาวุธและคัดกรองป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย
มีรายละเอียดอยู่ ก็ขอให้ ทำหน้าที่ให้เต็มที่นะครับให้ดูแลนักศึกษาทุกๆฝ่ายนะครับที่จะแสดงออกทางการเมืองนี่นะครับให้ ไปในทางที่ถูกต้องนะครับคือ ที่สำคัญก็คือต้องไม่ก้าวล่วงต้องไม่จับจ้วงต้องไม่ละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ก็เนื่องจากว่าท่านก็เป็นหลักชัยของบ้านเมืองนะครับท่านก็เป็น เสาหลักของความมั่นคงของประเทศนะครับ และท่านก็มีพระมหากรุณาธิคุณกับมหาวิทยาลัยมา ทุกมหาวิทยาลัยแทบทุกมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะให้ก้าวล่วงไม่ได้นะครับครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นๆแล้วเนี่ย ยอมได้ฟังได้แล้วก็ บางเรื่องสนับสนุนซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ เราก็บอกชัดไปเลยว่าเราไม่ปรารถนาที่จะให้ มีการ ปะทะการขัดแย้งนะครับของนักศึกษาหรือว่าของประชาชน ทั้งสองพวกเราก็พยายามที่จะไม่ให้เข้าใกล้กันแล้วก็ไม่ไม่พยายามที่จะให้เกิดความขัดแย้งนะครับการนองเลือดอะไรเงี้ยเราไม่ปรารถนาที่จะเห็นเลยนะครับนายกรัฐมนตรีได้กำชับครั้งแล้วครั้งเล่านะครับว่า ว่าต้องใช้ความเยือกเย็นสุขุมนะครับแล้วก็ต้องเห็นนักศึกษาทุกฝ่ายเป็นลูกเป็นหลานเป็นอนาคตของประเทศนะครับ เราจะไม่เห็นนักศึกษาเป็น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 มองนักศึกษาเป็นคนละฝ่ายกับเรานะครับ ซึ่ง อธิการบดีทุกแห่งก็ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อธิการบดีทุกแห่งก็ยืนยันในความจงรักภักดีที่มหาวิทยาลัยชาวมหาวิทยาลัยอาจารย์มหาวิทยาลัยมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นที่สุดนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ มหาวิทยาลัยก็จะถือว่านักศึกษาเป็นพลังสำคัญ นะครับของของมหาวิทยาลัยเองแล้วก็ของประเทศชาตินะครับซึ่งผมก็ได้ เห็นด้วยนะครับแล้วก็ได้กำชับไปว่าให้จะทำอะไรนะครับก็จากนี้ไปก็ให้สนใจนักศึกษาให้ให้มากขึ้นเป็นพิเศษนะครับถือว่านักศึกษาเป็น เป็นผู้ช่วยเป็นที่ปรึกษาได้เสมอนะครับ อย่ามองนักศึกษาเป็นปัญหานะครับให้มองนักศึกษาเป็นพลังของสังคม